มาก
เนี่ยดูใกล้ๆได้เลย
งดงามมากเลยครับงดงามงดงามมากจริง
เนี่ยดูใกล้ๆได้เลยเนี่ยแตกไปกี่กอเนี่ย
ๆโอ้
ดูได้เลย
ยอดครับผลิตภัณฑ์
แล้วต้นเนี่ยต้นนี่ แบนเชียว นี่แตกกอนี่ดูได้เลยเนี่ย
เจ้าของนายืนยันเลยครับเนี่ย
กี่กอเนี่ย
เปรียบเทียบ
ก็ดูนะนกยังไม่มาบิน
ดู เปรียบเทียบอันนี้
ใช่ดูได้เลยสองแห่งนี้ ดูตรงนี้
สองแห้งอันนี้ใช้ปุ๋ยเคมีครับ
เคมีดูเลย
อันนี้ใช้ปุ๋ยเคมีอันนี้ใช้ใบยกของเรานะครับดู
แล้ว
ความแตกต่างความเขียวความงาม
ดูความ เสมอกันด้วยของใบข้าวอ่ะนี่ของใบข้าวความเสมอ
และอันนี้เขา
เคมี
ว่านไร่ละลูกด้วย
เขาใช้ปุ๋ยเยอะอันเนี้ย มีใช้ปุ๋ย
ว่านข้าวก็ไร่ละลูก
ใช่เขาว่า
ใช้ปุ๋ยเคมีก็เยอะ
นะลองหันไปทางนู้นก็ได้กระจุกนู้นนะเราจะรู้มือบนนู้นนะ เทียบกันได้อันเนี้ยทำไมรู้ว่าเราวาดไปเนี่ยมือมันไม่สม่ำเสมอแต่ทำไมมันถึงกินปุ๋ยสม่ำเสมอล่ะ
อันนี้คือใช้เคมีนะคะ
อันนี้ใช้
ที่ว่าเราให้ดูนะ
20 ไร่วันผันข้าวไป8ท่อน
คือแค่8ท่อนเราว่าไม่มีข้าวแน่แอนโดนแน่
สรุปแล้ว ไร่ละ10 กิโล ดูความแน่นพอใส่ปุ๋ยไปยกไปแล้ว
แตกกอ
แตกกอมาก
ใช่แตกกอแล้วก็ใบนวล เนี่ยแตกเท่าไหร่ ดูได้เลย
เจ้าของนายืนยันครับ
เมื่อวานไม่ว่างไปประชุม ติดภารกิจอันยิ่งใหญ่
ใช่โอ้โห งั้นจะไปแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเกษตรกรได้ฟัง
คือมาเน้นมาดูของจริง
ครับ
เน้นมาดูที่ว่าเราทำให้ดูแปลงหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะเราทำให้พี่น้ำเขาดูอันหนึ่ง20
ใช่
ไร่นี่ถามว่าเสี่ยงมาเสี่ยงนะ
โอ้
<laughs> แต่ก็กล้าเสี่ยงทำให้นะเราทำนา40 ไร่อีก20 ไร่เราลองใช้อย่างอื่น เราลองดู
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะก็คือเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นก็โอเคกับการใส่ครั้งแรก ใบหยกครั้งแรกแล้วก็ประหยัดปุ๋ยเคมีไป แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้เขายังไม่เชื่อหรอกแต่ก็ต้องลองดูเดี๋ยวพอข้าวเราได้45 วันน่ะ ผลการเปลี่ยนแปลงมันจะยิ่งกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวตอนข้าวที่ว่าตั้งท้องอ่ะ ตอนออกรวงเนี่ยมันคือเซอร์ไพรส์ มันคือเซอร์ไพรส์ของชาวนา
แล้วตอนเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเนี่ยก็มันคือขายจุดขายแม็กเลยแหละ ว่ารวงกับน้ำหนักเนี่ยจะได้แบบที่พี่ดาเขาบอกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
ทำนาทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
ทำนาทั้งหมด40 ไร่40 กว่าไร่แหละแต่เอา40 ไร่ก็แล้วกันเหมือน2แห่งแห่ง20 ไร่นะ
เราใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
เราใช้20 ไร่เราลองก่อนเพราะเรายังไม่เคยใช้ไงชาวบ้านแถวนี้ก็ยังไม่เคยใช้แต่เราลองเปิดใจลองใช้ดูลองเปรียบเทียบดูว่าแห่งนี้กับแห่งนู้น
จ้ะ
ว่ามันเป็นยังไง
พอใช้
เราเทียบตอนนี้นะที่เราเคยทำได้อะก็ 18 เกวียน 20 เกวียน 21 เกวียนนานๆสักทีหนึ่งแต่พี่ดาบอกว่าอาจจะได้25 เกวียน พี่ดาบอก
แล้วรู้สึกยังไงคะพอใช้แล้ว
พอใช้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพบกับการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่นะ ที่เรายังไม่เคยลองและอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เคมีคือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ว่า มันชนะเคมี
จะลดต้นทุนไหมคะ
มันลดต้นทุนมันลดแน่นอนเพราะว่า
ลดเยอะไหมคะ
ไม่ต้องพูดมากว่าลดเยอะไหมแค่ข้าวเนี่ย ใช้แค่8 ท่อน20 ไร่อ่ะชาวนาก็ต้องรู้แล้วว่าถามว่าลดไหมถามว่าประหยัดไหม
โอ้โห
แล้วมันเป็นแบบนี้ตอนแรกก็มองว่าจะไม่มีข้าวหรอกเราว่ามันไม่มีข้าวเรายังว่าแฟนเราเลยถ้าไม่มีข้าวนะเธอโดนแน่เลย นี่พอ หว่านไปข้าวขึ้นมันจะขึ้นห่างๆแล้วหน้านี้โดนทั้งหอยโดนทั้งปูนะตอนที่ฝนตกช่วงเนี้ย ก็แทบจะแย่เลยแต่พอได้ข้าวตั้งต้นสักระยะหนึ่งเนี่ยเราใส่ปุ๋ยใบหยกตามที่พี่ดาบอก แล้วมันก็จะแตกกอขึ้นมา แล้วก็อีกประมาณใส่ไปได้ประมาณ 4-5 วันเราก็จะฉีดกิ่งทองพอเนี่ยฉีดกิ่งทองได้2 วันเนี่ยเป็นแบบนี้ เนี่ยดูได้เลย
ค่ะ
ว่ามันแตกกอเยอะแค่ไหนนี่เรายังว่าแน่นไปนะเพราะเราทำข้าวปทุม เรายังว่าแน่นไปเลย
อันนี้คือแปลงข้างๆที่ไม่ได้ใช้นะคะ
อันนี้แปลงข้างๆใช่เราใช้เคมีจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะน้องกอย
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ